ในเราคุณผู้ชม
วันนี้จะมาเล่น
ความสงสารเนี่ยคุณผู้ชม
map ความลึกลับ
Murder Mystery กันนะ
จริงๆนะใช่
Murder Mystery
ดีมากนะเนี่ยแล้ว
ชื่อ
มา
มาเจอ
แปลกเหรอ
ตอนนี้อัปเดตอีเวนต์ Easter egg นะนี่ไข่ตรงไข่
เข้าแบบนี้กับตัวเองท่านผู้ชมถึงแม้ ตอนนี้ถ้าเราดูโทรศัพท์มือถือเราแต่ละวันอาจจะเจอ
ตรงด้านบน
ค่ะ
สายแปลกๆเนี่ยโทรมาน้อยลง
เรามากับ
SMS อ่ะ
ผมม่วงที่ชื่อว่าพีท
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนอาจจะน้อยลงแต่ว่าไม่ใช่ว่าหายไปเลยก็ยังมีอยู่แล้วรูปแบบก็พยายามปรับแตกต่างกันไปแล้วเนี่ยฮะต้องเตือนกันย้ำกันบ่อยๆเพราะว่ายังคงมีคนที่เป็นเหยื่อหลงเชื่ออยู่ทุกวันแบบนี้มานำเสนอข่าวกัน
เราก็กลับมากับ กายที่เปลี่ยนรหัสเนาะ อันนี้คือพีทเล่นครั้งแรกแต่อันนี้คือกายเขาเล่นมาก่อนเขาแอบเล่นก่อน
นอกจากจะป้องกันตัวเองแล้วท่านผู้ชมลองดูคนในครอบครัวด้วยนะฮะ
ใกล้ชิดอะเนาะ
ยังไงช่วยกันเตือนกันนะฮะยังคงมีพวกแก๊งคอ
สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วย
สวัสดีด้วยนะ
มิจฉาชีพลักษณะนี้กันอยู่ทีนี้เปลี่ยนอารมณ์พาท่านผู้
กว่า
ผู้เล่น
ชมไปเที่ยว
จะทำคลิปครั้ง
ค่ะ
กันหน่อย
หนึ่งก็1 สัปดาห์ถ้าเกิดเป็นคลิปอะนะ
ที่จังหวัดนราธิวาสอยากจะชวนท่านผู้ชม
ถ้าเกิดแบบไม่ได้ลงแบบ
เปิดหน้าจอ Nation TV 22 นี่แหละฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้
TikTok
9:30 น.มีรายการดีๆมาฝากกันกับรายการทาซานพื้นที่อ่านหลังใหม่
ปิดคลิปรอไหม ใครได้เป็นใครได้เป็นใครเป็นใครเป็นบริสุทธิ์
ที่เตรียมเปิดให้ประชาชนทั่วไป เข้าชมในปีนี้นะฮะ
ฆาตกรฆาตกรฆาตกร
นอกจากนี้คุณทาซานครับยังจะพาไปชมกรรมวิธี
ถ้าเป็นฆาตกรกายจะไม่ฆ่าพีท
การผลิตข้าวเกรียบปลาช่อแม
เราต้องค้นหาฆาตกรไปด้วยกันพีทเองอยู่ไหนอะ
ข้าวเกรียบปลาเกลือปกอาหารทานเล่นยอดนิยม
อ ยู่ที่ห้องขยะ
ตอนนี้กายได้โค้ดมาเปิดรหัสแล้ว
ที่กลายมาเป็นขนมยอดฮิต
เอ้ยตายอ่ะ
ของคนไทยทั้งประเทศนั่นเองนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้
อุ้ย โอ้โหเกิดข้างฆาตกร
ผมเหลืองใช่ไหม
ติดตามได้วันพรุ่งนี้ครับใน
กายรู้ละ
เกิดข้างฆาตกร
รายการทาซานพื้นที่ปลุกความคิดเพื่อสร้างพลังชีวิตออกอากาศย้ำกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้
เดี๋ยวกายจะพยายามฆ่าหรือกายจะพยายามหานายอำเภอ
23
กายจะได้
โอ้เกิดข้าง
มิถุนายน 9:30 น.
ฆาตกร
ทางหน้าจอเนชั่นทีวีครับ
ก่อนจะแต่งตัวเป็นเบคอน
สำรวจบ้าน
มันไม่ใช่บ้าน
ก็จะมีทีวี ไม่ใช่บ้านเหรอที่ไหนอ่ะแล้วนี่ที่ไหน
มันคือบ้าน
อ้าว นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ทำไมมันเข้าห้องไม่ได้
เข้าได้
สอนโดย ลับบี้โดย ภาษาญี่ปุ่นอ๋อจบ
ปีโดยเซเล่
หรือเราจะปิดคลิปเพียงเท่านี้ดี
ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะโอเค วันนี้เราจะไม่เล่นอะไรมากโอเคบ๊ายบาย
<laughs> ก็เล่นต่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเล่นต่อ
จะเล่นไป100 ตาเลย
ใช่ร้อยตาจะเล่นร้อยตาจะเล่นพันตา
ทีนี้ก็ต้องเป็นนายอำเภอไม่ก็ฆาตกร ถ้าเป็นบริสุทธิ์อีกเดี๋ยวปาโทรศัพท์ทิ้งเลย
เหรอ
หรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ปาหรอก
โอเค อันนี้อัดอยู่
โอเคไม่ปาโทรศัพท์ทิ้งหรอก
อุ้ยทำไมมีฝาแฝดอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนกันสักหน่อย
เขาเป็นฝาแฝดอ่ะก็คือมีสีเหลือง สีฟ้าสีชมพูจนหลายตา สีเขียวก็มี
จนจำไม่ค่อยได้เลย
เล่นต่อ
ฆาตกร
ฆาตกรฆาตกรนายอำเภอ ฆาตกร
ฆาตกร
พี่ได้เป็นนายอำเภอ
งั้นเราก็ต้องห้ามฆ่ากัน
แบตพ่อเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะ
คลิปเสียง
ระงับอารมณ์ ใช่
เหลือ 800%
ก่อน
เหลือ 45 มั้ง จะให้กายฆ่าใครดี
ฆ่าใครเหรอ ไม่รู้อ่ะเอ้ย อุ้ยไข่ ขอเก็บไข่ได้ไหม
ให้เดี๋ยวกายจะไม่ฆ่าพีทนะ
อุ้ย
โอพีทห้ามยิงกายนะ
ได้
ก็พอถึงระยะเวลาสุดท้ายก็เดี๋ยวจะฆ่า พีท คือเองจะไล่ยิงคนว่าซั่วไง
ใช่ ไล่ยิงคนไม่ตัว
แต่ห้ามยิงกายนะถ้ายิงคือ
แต่เราพี่ลืมชื่อกายอ่ะ
โอพีห้ามยิงคนมั่วซั่วนะไม่งั้นจะตายพร้อมกัน
อันไหน
อุ้ย
เรียกร้อง
ของแร่
เฮ้ย คือห้ามยิงคนมั่วตัว ก็
กายพยายามจะฆ่านุกมากเลยนะ ถ้ายิงคนมั่วซั่วจะตายเองถ้าเกิดไม่ฆ่า
อ้าวขอโทษขอโทษ ก็เมื่อกี้ลูกพี่ก็ยิง
ด้วยสาวเลยทักยังไม่ได้จัดการใคร
ขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้ก็
โอ้
จะเล็งไอเบคอน ไม่ใช่จะเล็งเบคอนผู้หญิงแล้วน่ะแต่ว่ามันยิงผิดทางโทษทีขอโทษขอโทษขอโทษ
เองเล็งค่ะโอ๊ยยังไม่คืนเลยยังไม่ได้จัดการใครสักคน อีที่ดูเป็นพีใส่เลย
โทษโทษขอโทษ
มาค่ะมันช่วยฟังไหมอ่ะ ไม่กินเวทีเองโดนแน่
เออขอโทษ
ข้าจะไม่เชื่อเองแล้ว
ขอโทษ
ข้าจะไม่ตามเองแล้วเดี๋ยว
ขอโทษเมื่อกี้จะเล็งอีกฝั่งนึงแต่ว่ามันไปโดนกายอ่ะ
งั้นเอาใหม่เล่นแบบห้ามบอกว่าใครเป็นหรือใครไม่เป็น
ได้
คือสุ่มเลยห้ามบอก
กายเป็นไร
เอ้ยให้ดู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 
กายตายแล้วจบ
เอาเว้ย ยัง พี่ทิ้งได้เหรอทิ้งได้
เออจบจบจบ ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันช่วย
มีใหม่ไม่ได้เป็นเหมือนกัน
เออ
แอบตรงไหนดิ
เลยเนาะ
ช่วยมาหาหน่อยเอ็งอยู่ไหน เอ็งอยู่ไหน
ไม่บอก
บอกหน่อย
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นนี่ไม่ได้เป็น
เออ
เอ้ย นี่บิ๊กนี่คนนี้เป็น
นี่เป็น เอองั้นเดี๋ยวจะคอย
เอ็งเห็นแล้วใช่ไหม มันมาทางพีทด้วยนะ มันเหมือนมันจะมาทางโรงอาหารน่ะ อันนี้ไม่ใช่นา
ในอำเภอ เข้าใกล้ในอำเภอใช่ไหม มาเร็วในอำเภอ
กายช่วยสอดแนมดูฆาตกรให้
เฮ้ย
โอ้มันอยู่แถวๆพีทอ่ะ อุ้ยนายอำเภอตายแล้ว
เฮ้ยนั่นไง
พี่นายอำเภอตาย
เฮ้ย
ตรงนี้ นายอำเภอตายแล้วนะ
เออฆาตกรฆาตกร
ฆาตกรมันดักนี่มันดักอยู่ตรงนี้
เออตอนนี้ยังเหลือนู
เฮ้ยมันดักตรงประตูอ๋อ
ไปละ
ผิดอีกประตูนึง
นูบ มาแล้วเพื่อน
พี่อยากตามเสื้อเหลืองไหมนะเสื้อเหลืองโดนเสื้อเหลืองมันจะโดนฆ่านะเสื้อเหลืองมันหยิบปืนได้ก็มันก็จะยิง เอาเสื้อเหลืองโดนจัดการแล้วก็ปืนก็อยู่ใกล้พีมมากเลย นั่นน่ะ ปืนมันอยู่ใกล้เองมากอ่ะ พีทเหลือเองคนเดียวแล้วเหลือเองคนเดียวแล้วเนี่ย
เฝ้าตบ เฝ้าตบไม่
เองดูนี่ดิ
เฮ้ย ขอรับขอรับ
เอ้ยพี่เดี๋ยวการเล่นใช่ไหม เองดูดิมันเหลือแค่2 คนแล้วน่ะ
เออ ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวไกลเล่นให้ไกลยิงคม ไกลยิงให้ไหม เองยิงไม่คมอ่ะ ถ้าเกิดจังหวะนั้นคือไกลยิงแก๊กป๊อกเดียวตายเลยอ่ะ
ว่าทำไมมีฝาแฝดเยอะจัง
คือมันต้องยิงระยะจูบจะยิงใกล้ถ้าเกิดมันไม่กระโดดมันหยอง
ระยะจูบ
ถ้าเกิดมันไม่กระโดดไกลเบคอน
เปิดอัดกันอีกรอบนะ เก็บของเก็บของ
ไปคนละทางกับข้าเลย พี่พีท นี่ผมทองคนผมทองคนนี้เป็น
ว่าแล้วมันตามลูกพีชอ่ะ
นี่โดนจัดการเลย พี่เดี๋ยวกายขอเล่นหน่อย
เอาไป
พี่ช่วยดูฆ
อันนี้กายเล่น
าตกรให้หน่อย
เออได้
กายรู้แล้วค่ะว่าฆาตกรมันผมทองรู้แล้ว
นี่ไง มันอยู่ตรงนี้
มันไม่ได้ไปทางเดียวกับกายใช่ไหม
ไม่รู้อะลูกพีชเคยเล่นครั้งแรก ตอนนี้จะปิดคลิป
อันนี้ อุ้ยซื้อขึ้นเกิน ลองใส่รองเท้าก่อนกิ้งกือ
ถ่ายทำไม
กลัว ดูพี่ผมทองมันจะมาทางนี้พี่เองดูดิมันอยู่ตรงตู้ซึ่งตู้มันอยู่ตรงนี้เห็นแล้วใช่ไหม
เออมันเจอกาย กระเป๋าเต็ม
จุ๊บจุ๊บเอา <laughs> ทางลับเลยทางลับเลย ทางลับลิด
อย่าลงอย่าลง
พอนายอำเภอตายเดี๋ยวข้าจะแอบหยิบดาบ มันตายยัง เมื่อไหร่นายอำเภอมันจะตายมันจะชนะวะ เย้ เย้เย้ ขอสอดแนมด้วยคนค่ะ
ตอนแนมตอนแนมเออ
เย้ เย้
อ่ะ
ปรากฏว่านายอำเภอบอก
ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้
กะว่าจะยิงเท่ๆหน่อยไอ้นี่มันมาไงวะผมชมพู
บาย
บาย